สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ยังเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้การสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ เมื่อวานนี้เราได้เรียนรู้กันเรื่องความหมายของการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเทคโนโลยีในการสื่อสารนะคะ ในยุคปัจจุบันเด็กปฐมวัยได้เจริญเติบโตขึ้นมาบนโลกของเทคโนโลยี แล้วก็ได้มีการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในสถานศึกษาอย่างแพร่หลาย ทั้งในแง่ของการใช้เพื่อการจัดเก็บข้อมูลและใช้ในการศึกษา หรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้กับเด็กปฐมวัยมากที่สุดในปัจจุบันก็คือแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ได้นำความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีของเด็กปฐมวัยนะคะ มาใช้กันนะคะ เทคโนโลยี ที่ใช้กับเด็กในปัจจุบันนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะ เด็กสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรใส่ใจกับการใช้เทคโนโลยีของเด็กเล็กเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เทคโนโลยีนั้นมีข้อดีอยู่หลายประการ แล้วก็อยู่ในความสามารถที่เด็กนั้นจะฝึกฝนและใช้งานเทคโนโลยีได้นะคะ เด็กสามารถที่จะพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กอย่างเช่น การเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูก การอ่าน A ถึง Z โดยให้เด็กนั้นได้ดูผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถเปิดได้ และเด็กๆก็จะได้เพลิดเพลินกับภาพแล้วก็เสียงนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะโหลดแอปเหล่านี้เอาไว้เปิดให้กับเด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เพื่อช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาในตัวเด็กได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาด้านสติปัญญาด้านร่างกายแล้วเนี่ยเราก็ยังอยู่ในระยะของการพัฒนาด้านสังคมแล้วก็อารมณ์อีกด้วยนะคะ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเทคโนโลยีเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ให้มีโอกาสพัฒนาได้ในด้านต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น พัฒนาทักษะทางด้านสังคม อารมณ์ ภาษา และก็การเรียนรู้นะคะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนขยายขอบเขตการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ช่วยให้เด็กๆนั้นได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนรู้ แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ มีความทรงจำที่เป็นระยะยาวนะคะ ปัจจุบันนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีในการเรียนออนไลน์กันทุกวันนะคะ เด็กๆก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงในการใช้คอมพิวเตอร์ ในการใช้แท็บเล็ต หรือใช้โทรศัพท์นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีตรงนี้นะคะทำให้เด็กๆนั้นก็เกิดทักษะแล้วก็มีความสนุกกับการที่จะเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการสื่อสารกันไปแล้วนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆคงจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ค่ะ